รายการคนคุกคนธรรมใน EP นี้ เราจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลต้นแบบในด้านความเสียสละ โดยยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เช่นเคยนะคะ เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มเจ้าหน้าที่จากเรือนจำและทัณฑสถานในเขตแปดและเขตเก้าที่ได้จัดตั้งเป็นศูนย์ราชทัณฑ์ช่วยเหลือสังคม และลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัย เป็นระยะเวลากว่า สอง เดือนที่ต้องยอมห่างไกลจากครอบครัว รวมถึงมีรายได้ที่ลดลง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรู้จักกับกลุ่มบุคคลต้นแบบเหล่านี้กันเลยค่ะ
ส่วนของชุดของผมลงเคลียร์ขยะน้ำท่วมในตามถนนซอกซอย แล้วก็ช่วยประชาชนคนที่ว่าขยะในบ้านที่ว่าไม่มีกำลังพอครับเข้าไปช่วยเคลียร์ทั้งหมดครับครับส่วนหนึ่งก็มีชาวบ้านที่มาพอเราลงพื้นที่ชาวบ้านจะเข้ามาประสาน แต่ว่าทางหลักก็คือทางเทศบาลเมืองคลองแหครับผมครับทางชุดเจ้าหน้าที่เรือนจำของเขตแปดลงมาทุกคนเสียสละและเต็มใจลงมาเปิดหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนทุกคนครับโดยทุกคนเนี่ยต้องเสียสละทิ้งครอบครัวลูกเมียและก็ค่ารายได้ในการเข้าเวรครับครับแต่พวกเรารู้สึกภูมิใจในการที่ได้ลงมาช่วยเหลือประชาชนครั้งนี้ครับด้วยความเป็นข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ครับ
ก็มีในส่วนของ ช่างที่ไปช่วย ชาวบ้านช่วยประชาชนนะครับในการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ เน้นรถที่จมน้ำ ขับไม่ได้ แล้วก็รถที่ต้องใช้งานในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นไปตลาดไปขายของอะไรนะครับเราเราจะ ช่วยของชาวบ้านส่วนนี้ก่อนนะครับรถส่วนใหญ่ที่มาก็ดับดับทั้งคันจมทั้งคันเราก็ต้องเอามาทำความสะอาดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเช็คดูว่ามีอะไรเสียบ้างส่วนใหญ่ที่เราจะทำก็คือหนึ่งถ่ายน้ำมันเครื่องสองล้างถังน้ำมันเอาน้ำในถังออกให้หมดนะครับสามก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเช็คดูว่าทำไมรถถึงใช้งานไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นปั๊มติ๊ก นะครับปั๊มติ๊กจะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้าครับวันหนึ่งเราจะรับตอนช่วงแรกๆเราจะรับวันละห้าสิบคัน แล้วก็ดูว่าน้องๆที่มาทำเนี่ยเขาทำทันไหมแล้วก็ถามเขาว่าคันนี้ใช้เวลานานไหมถ้าคันไหนใช้เวลานานหนึ่งวันเนี่ยเราก็จะขอ ชาวบ้านว่าอันนี้รอหน่อยนะครับมันมันมันต้องใช้เวลาขอคันที่สามารถทำได้ก่อนในเวลาสามสิบนาที ซึ่งมันจะทำให้รถระบายได้เร็วกว่าแล้วก็ส่วนรถที่เสียหนักๆเราก็จะซ่อมให้เหมือนเดิมแต่ว่าขอเป็น ใช้เวลาที่รถน้อยๆนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งห้าสิบคัน ตอนนี้เราซ่อมไปทั้งหมดที่ทำนะครับประมาณ เจ็ดร้อยกว่าคัน นะครับแล้วก็มีรถเจ้าที่ตำรวจเราก็ทำให้นะครับเราก็มาใช้บริการจุดบริการวัดสมานคุณครับ
วัดโคกสมานคุณ
ครับวัดโคกสมานคุณ
ครับ
แล้วก็รถที่ที่เอามานะครับส่วนใหญ่ ชาวบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนมากเพราะว่า เขาขอช่วยหน่อยนะบางครั้งเราคิดว่าเรามันเกินความสามารถแต่ว่าพอเห็นชาวบ้านบอกว่า มีรถอยู่คันเดียว ต้องใช้บรรทุกลูกหลาน ต้องใช้ไปตลาด ต้องใช้คันต้องคันนี้ต้องมีอยู่คันเดียวจริงๆช่วยหน่อยได้ไหมก็เราก็ ช่วยครับเต็มที่ให้รถเขาใช้งานได้ แล้วก็เขาก็ขอบคุณแล้วก็บอกว่าขอบคุณกรมราชทัณฑ์นะครับ ที่ที่ส่ง คณะมาช่วยทำให้ชาวบ้านมีรถใช้ทำให้ชาวบ้านแบบ รู้สึกดี
ในคราวนี้ครับที่มาช่วยใน การ จิตอาสาน้ำท่วมนะครับ ทางพวกผมก็ ต้องห่างจากครอบครัว ห่างลูกห่างเมียนะครับ เวรก็ไม่ได้เข้า นะครับก็อาจจะรายได้อาจจะน้อยลงแต่ ที่มีความภูมิใจคือได้ช่วยชาวบ้านนะครับช่วยผู้ประสบภัยนะครับ ช่วยชาวบ้านคลายความเดือดร้อน แล้วก็ไม่ไม่ว่าเฉพาะพวกผมนะครับผู้ต้องขังทุกคนที่มาช่วยเขาก็เต็มใจช่วยทุกคนครับ
ศูนย์ราชทัณฑ์ช่วยเหลือสังคม